สวัสดีครับผมพบกับเซลล์ปุ้ยคือเก่าครับผม มื้อนี้พาเบิ่ง เครื่องอัดเฟืองนะครับ KMT 1600นะครับ ตัวนี้ใส่กับ YM57 แรงครับผม กับ PC คือเก่าครับผมหัวหน้าช่างของเฮานะครับ พาลูกค้าอัดนะครับจนกว่าจะคล่องแล้วครับผม ตัวนี้ก้อนใหญ่นะครับผม นะครับตัวนี้ เครื่องอัดเฟืองนะครับใช้เริ่มต้นตั้งแต่รุ่น35ก็ได้นะครับรุ่นนี้นะครับ จนถึงรุ่นใหญ่นะครับ ลากสบายครับรุ่นนี้ ก้อนใหญ่ครับผมแน่นพร้อมครับ สีเพิ่นก็ได้อธิบายลูกค้านะครับ ละเอียดเลยนะครับ เป็นประกบตลอดครับ ตัวนี้ลูกค้าตั้งประมาณเมตร 10นะครับผม ตัวนี้ก็ขอบคุณพี่ซีนะครับผมที่มา อธิบายลูกค้านะครับผมถ้าลูกค้าอัดเนาะครับเนาะจนกว่าลูกค้าคล่องนะครับ แดดปานใดก็สู้ครับผม ทีมงานภาครัฐการเกษตรนะครับเนาะสาขาศรีสะเกษกับสาขากันทรลักษ์ครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนำนะครับเด้อครับผม ถ้าสนใจเครื่องอัดเฟืองก็ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรไว้นะครับเนาะ สอบถามได้นะครับว่าราคาจักบาทนะครับเนาะดาวจังใดนะครับ ก้อนใหญ่ครับผม เบิ่งได้นะครับแน่นดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับเด้อ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมในคลิปนะครับเนาะขอบคุณ ทุกคนนะครับผม ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับเด้อ สวัสดีครับ